เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันกับช่องนุ๊กเกอร์ Channel ครับผม
ซอยยิกยิกอยู่ป่ะ
ใส่อีกก็ได้
อ่ะ
มื้อนี้มารีสอร์ทไอ้ไม้ครับผม
นุกเกอร์อยากต้ม
เฮ้ยแตก
ก๋วยจั๊บ แต่ว่าผู้ดีไอ้ไม่ก็ไปเอาโต๊ะเอาหยังมาเตรียมให้นุกเกอร์งามปะ
เดี๋ยวกันครับนี่คือ โฆษณาให้เลยเนาะ โฆษณาให้นะ
บ่ ก๋วยจั๊บอุบลนะฮะ
สั่งได้ครับผม
จากตาลน้อยๆเนาะเออแมนโฆษณา
แมน อ๋อใช่โฆษณาให้คนนี้
โอ้โห ใส่เลยบ่ครับใส่ก๋วยจั๊บเลยบ่
แมนครับ แมน
ใส่ขิงข่าก่อนแมนบ่
ใส่ขิงเลยนี่ ขิงครับ
นุกเกอร์ติดใจครับมารอบก่อนนะใส่ขิง ใส่เลยบ่
ใส่เลย ปรุงไผอยากปรุงเพิ่มหยังกับปรุงใส่ได้ครับผม หมูยอจังซี่ก็ได้ครับ ตักใส่น้ำ
อันไหนครับ ยังอยู่ในครก
พริกไทย
พริกไทยบ่ครับ
ตำพริกไทยไป นี่เขาก็สิมีไก่ครับผม ไก่กับไส้ ใส่ลงไปน้ำ หอมอยู่นะ
อ่ะ เห็นบ่ครับได้ครับ อ่ะใส่พริกไทย แซ่บด้วยนี่กันนุกเกอร์เฮ็ดแบบนี้
คลิปผมกับโดนเทียครับผม
คนที่รอติดตามก็ต้องแบบว่า
ใจเย็นๆครับผม
ใจจดใจจ่อ นุกเกอร์บ่ค่อยมีงบในการถ่ายทำครับ
ช่วงนี้ก็ได้ออกมาหาใหม่เรื่อยๆครับผมเพราะว่า เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วครับกวนมันก็เรียบร้อย ออกมาดูครับอยากเริ่มอยากกลับมาเฮ็ดคลิปแล้ว
อยู่หม้องนี้มันพร้อมติมันครบนำแล้ววะ
แม่นครับ
ฝนก็ตกครับตอนนี้ตกเลยโอ้เนาะ อันนี้บ่มีหยังใส่แล้วบ่ครับเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ฝนก็ตกครับตกซุมื้อ มันกันบ่ฟ้าวกู้นี่ก็เน่า
<laughs> แม่นบ่
แม่น
โอ้ใส่หมูพร้อมแซ่บแล้วเนาะ
ใส่หมูครับผม
ตอนไก่นำ
ใส่มา
มัน ผมหั่นไว้มื้อเช้านี้ ใส่หลายๆเลยเนาะ
อุ้ยพอแล้วกินบ่หมด
เอ้ย
ของเขามันแซ่บอยู่แล้วครับก๋วยจั๊บ
ใส่อีกก็ได้เดี๋ยวสิว่าขี้ถี่
แล้วแต่เราสิเฮ็ดอันนี้ครับแล้วแต่เราสิเฮ็ดใส่หยังแหน่ ไปหาไปซื้อหมูยอครับมื้อนี้ได้ใส่หมูยอบ่มีก็เลยได้ใส่มา ใส่ กับไก่ ใหม่
โอ้เต็มหม้อเลยว่ะ คักแกเด้นี่ ซอยยิกๆเลย
แม่นบ่
โอ้ย
ใส่เครื่องปรุงไหม
ใส่ไข่ พริกครับผม
อันนี้ไว้โรยหน้าครับ
โอ้
อาจจะมีเสียงฝนรบกวนครับ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ บรรยากาศโทษได้
แต่ว่า มื้อเช้านี่ผมถ่ายทำคือกันเด้นุกเกอร์
ตกแห้งบ่
ตอนได้ถ่ายแหละตกตอนนั้นแหละ
ถ่ายตอนนี้ตกตอนนั้น
เออ
ตอนนี้ก็ถ่ายเลยครับมีพอดีเมื่อกี้นี่ บ่ตกครับเพราะว่าสิกดถ่ายคลิปปุ๊บตกปั๊บ
โอ้อันนี้คือแถมมาสองอันวะสงสัยเขาทำผิดพลาดวะ
<laughs> โอ้ยแห้งดีเลย
ดีมากเลย กระเทียมเจียว
นี่ครับ หอมเจียวหอมเจียว เดี๋ยวสิเปลี่ยนจานนะครับผม วิธีทำกับผม บ่มีหยังหรอกครับผม ก็ ธรรมดา
ควันที่ขึ้นมาเนี่ยก็ มันอยู่ใต้ตะแคร่ด้วยครับ
หอมจริง
ว่ะ
ไข่น่าจะไก่มันตอนหน่อยครับมันสิสุกง่ายอยู่จังหน่อยก็สุก มันได้จักห่อนี่
ฮะ
โอ้บักหลายครับ
หลายแล้วครับใส่ไก่หลาย
เห็นหมดเด้
น่าจะเบิดครับ
เพราะว่ากินยามใดก็บ่เหลือมื้อคืนนี่ก็2ห่อ ก็เลยอัดลั่นทุ่ง
จะเบิดแล้วหรอบ่ครับเนี่ย
ไก่ทันสุกครับ
สุกไว้เด้ไก่ซอยบางบาง
เอ๊ะเห็นไหม
ชิมเบิ่งบ่เชื่อ
เอ้ยชิมเบิ่งก่อน
มะเขือชิมก่อน
เอาช้อนนะนี่ เดี๋ยวนะ
พูดอ่ะ
มันบ่
เอาชิมเบิ่งนะ
เดี๋ยวตอกไข่ลงก่อน ขั้นตอนสุดท้ายครับผมใส่ไข่ เอามา
ใส่หลายอย่างนะครับ
แล้วแต่คนมักครับผม
คนบ่ครับ
คน
ไข่สุกกันนะ
โอ้ ลืมว่าไปเฮ็ดไข่แดงแตก เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขอเก็บรูปไว้ให้ แต่งครับเรียบร้อยเอาอยู่เทใส่ จานใหญ่เลยครับ โอ้
<laughs> หลายแต่ว่า
โห จานใหญ่ครับผม เห็นไหม
ครับ
ห้อยผักเขา สุดยอดเลยครับผม แต่บ่ต้องซิมดอกครับผมมันแซ่บอยู่แล้วของเขาบ่ต้องปรุงหยังใครอยากใส่บักนาวก็ใส่ ใส่น้ำตาลก็ใส่ครับผม โอเคครับผม
มีดนะ
ถึงเวลากินแล้วครับผม
มีด
เฮ็ดหยังจาน
ที่ห้องอันนี้มันเดิม
เอ้า
อ่ะแต่ผมห้อง มันจะได้หายเดิง ครับเดิง
มาครับบาดนี้มา กินนำกัน ไอ้ไม่มีหยังกิน มื้อนี้ไหม มื้อนี้คนเขารีสอร์ทดีครับมื้อนี้
บ่ดีเด้
ก็บ่ดีปานใดครับแต่ว่าเขาเจ้ามาค้างคืนก็เลย
คัก
ช่วงนี้บ่มีเวียกก็เขามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยไหมครับผมบ่มีหยังเฮ็ดครับอยู่เรือนหลายมันก็เบื่อ ไอ้ใหม่ก็ เป็นจั่งใดมีความสุขดี
มื้อนะเฮ็ด
บ่อึดแนวเฮ็ดครับไอ้ใหม่ก็แก๊กๆหมดมื้อต่อไฟ
เดี๋ยวเอาถ้วยสำรองมาผมก็ได้
ของเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วครับผมนี่ไข่เยิ้มๆก็มี แล้วก็มากับกินกับไส้บัดทีนี้โอ้
เบิดบ่ครับน้องเกือเบิดนะสองคนเนาะ
หมด ใส่ขิงแซ่บอีหลีคันคนมัก ไอ้ใหม่นี่ล่ะเป็นคนพากิน ใส่ขิงกับไอ้พริกไทย
พอดีน้องไก่กินดุครับ
ลองเฮ็ดเบิ่งนำโอ้แซ่บ
ขาดทิ้งไปเลยเนาะ
แต่ก็บ่ได้ใส่ขิง
อ่ะน้องเกิดซอยยิกยิก
ขิงต้องหั่นแบบเป็น ก้อนเป็นก้อนครับผม
ได้การได้เนาะไก่เห็นบ่ผมหั่นแล้ว บางๆสุก
ลุก หอมเจียว
เบิดครับบอกเลยว่าสิกินกับนุกเกอร์ให้เบิดเลยจานใหญ่ๆ
สุดยอด
นี่ครับไก่เนาะเยอะๆให้นุกเกอร์ครับ ไก่โคตรหลายเนาะใส่หลายตอนเนื้อแบบถึงใจเลย
เอาเพื่อนกินเกียบซุมื้อ แต่ว่าก็สิถ่ายคลิปซุมื้อคนก็สิเบื่อเนาะ
ถ้าบ่ใส่ขิงนี่บ่แซ่บไปเลยนะ
คืออยู่แต่คนมักคนบ่มักครับแล้วสำหรับผมขิงหนู อื้อหือ อืม
โอ้หลายเติบ
ฮ้อน
ฮ้อนแล้วเนาะพื้นที่
อืม ลองซื้อไปเฮ็ดเบิ่งครับผม นี่ ก้อนเลือดไต
นะครับเอา
ใจเย็น
ลุยเบิดครับ
อันเก่ามันยังฮ้อนอยู่ ดูกันไหมก็ เขาทางในไปนอนนะครับผมข้างนอกยุงมันหลาย
ต้องเอาเข้าข้างในก่อน โอ้โหเริ่ม เผ็ด หรือฮ้อนปะก็บ่เผ็ดปานใดแต่ว่ามันฮ้อนเนาะ
อืม มื้อนี้ไอ้ไม่ถ่ายคลิปหยัง ไปแล้ว
ถ้าบ่จบกับฝนตก
บ่ มื้อนี้ไอ้ไม่นี่ มีกระดูกหมูครับเนาะ
พื้นไว้ต้ม
ต้มข้าวต้ม
ข้าวต้มให้น้องไก่
ไปตลาดครับมื้อนี้ ว่า ไปฮอดปุ๊บ ไอ้ไม่นี่ฮักลูกฮักเมียครับผมผมเพิ่งก็บ่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ที่นี่ที่แรก
คือว่าซั่น
ไปซื้อหมูครับจนเขาเจ้าว่าโอ้คิดฮอดแต่เมียเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าจนนั้นคนขายหมูเขาเจ้าว่า ซื้อกระดูกไปต้มข้าวให้เมียกันนะว่าซั่นเพิ่นว่า
คือเขาจะได้แบบว่า น้ำนมหลายๆแหม
จักเดือนล่ะ
2 เดือน
อืม
เอาฮ้อนกกหูเลย
กระตุ้นดีปะ
อืม
จริงไหม
อืม อืม
สุดยอด ถึงหมดแล้วครับผม คลิปนี้ก็ขอปิดบรรยากาศไว้ส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งพร้อมครับติดตามคลิป เพื่อเป็นกำลังใจผมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ